ยศ
เห็นหมด
แถว ตรง กองเกียรติยศซ้ายขวาหัน กองเกียรติยศทำความเคารพผู้บัญชาการเรือนจำกลางสุราษฎร์ธานีตรงหน้า ปัญญาวุฒิ กองเกียรติยศ เรียกอาวุธ กองเกียรติยศซ้ายขวา หัน กองเกียรติยศทำความเคารพผู้เกษียณราชการตรงหน้า
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สานประโยชน์ของชาติและปวงประชา มีคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมค้ำใจ ภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ ฉัน ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ใน หลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉัน และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
ที่สุด ของชีวิตคนหนึ่งคน
คนดีคนดีคนเก่งเนาะ เสียดายเนาะเวลาเรามาอยู่ด้วยกันน้อยไป
ต้องพิสูจน์ด้วย
ที่รู้ว่าเก่ง ไป
ผลงานเท่าไร
ตั้งใจ พี่ๆเขาเก่งๆดูแลน้องได้เนาะ เชื่อ
ด้วยสัจจะ ที่ ปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจะ ที่ ทำปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง ทดแทนคุณให้ พ่อหลวงและแผ่นดิน